ฝนหยดเป็นสนิม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็ ตัดตูดแอ้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เราก็จะมา นั่งให้กำลังใจสองสาวทีสเกิร์ตนะคะ วันนี้สองสาวตัดตูดแอ้นะ นี่ค่ะ ยกขึ้นมาให้ดูมีแต่ฝักสวยๆทั้งนั้นเลย
เจาะรู
แออ่อนๆสดๆเลยนะคะทุกคน
นอนก็แล้วตอนนี้
ดูค่ะ ดูความสวยความสดของเขา
มีจิตนำบนตัด เรียน
แอ้มันไม่ค่อยยาวอย่างชุดที่แล้ว
ต้นแค่นั้นแหละถ้าดูไม่ยาก แต่ก็เล็กก็ตั้งมาตัว เสมอไม่ได้ มันก็จะออกดอกหัวที่นั่นคือ
นี่มันจะหมด สามเรื่องไอ้จุดตู เมื่อคืนกินยาของลุง
จับจอยร่องก็เป็นแผงน่ะหมดแผงไปแล้ว
โอ้
โอ้กิน
ไม่กินนะเวลาถ้าไม่กินมันก็นั่นแต่เวลาปวดมันล้าขาไม่มีแรงยกโมโห ปวดเมื่อยปวดล้า ไม่กินหรอกแม่งเลย
แผงหนึ่งกินแค่เด็ดเลย
พอเราตัดเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะเรียงไว้สวยๆแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแพ็ค แอ้ข้าวโพดนะคะ ทุกคนเราก็จะแพ็คถุงละ10กิโลเหมือนอย่างที่ยายปุ๋มเคยนำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาดูคลิปให้ยายปุ๋มจนจบถึงผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ
ไม่รู้
ด้วยการคอมเมนต์นะคะ